ครับสวัสดีครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับอาจารย์ต่ายอีกแล้วนะครับผม
เรียก
อืม
เรียกอาจารย์ตลอดเลยอายเขาเลย
ครับอ่ะวันก่อนนะครับผมก็ได้มีประเด็นหนึ่งที่ไปเจอมากับตัวเองครับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจ organize ครับผมไปประมูลงานไปแข่งขันเอางานแล้วบอกว่าสู้สู้เจ้าใหญ่ๆไม่ได้เจ้าใหญ่ๆมาปุ๊บตัดราคาแหลกลานหมดเลยไม่ทำให้แบบว่าเจ้าเล็กๆเนี่ยจะอยู่ไม่ได้การหางานยากขึ้นทุกวันทุกวันทีเนี้ยในฐานะที่อาจารย์ต่ายเนี่ยก็เป็นเอ่อ
เอาว่าเคยทำดีกว่า
เป็น
เคยเคยทำเคยทำดีเคยสัมผัสมันดีกว่า โอ้โหเรื่อง
อ่าทีนี้คำถามก็คือว่าเอ้ยมันเป็นไปได้ครับพี่ว่าเจ้าใหญ่ๆเจ้าใหญ่ๆมาตัดราคาแล้วเขาเขาจะได้เขาจะเหลืออะไรอ่ะเขาเขาจะไม่ตายก่อนเหรอ
โอ้โห ก็ไม่ตายหรอก
เขาจะมาทำอย่างนั้นทำไม
เอาเอาพูดกันง่ายๆเลยถ้าถ้าสมมุติว่า
อืม
ถ้าตัดราคาดูแบบใน Shopee Lazada ดีกว่า
เออ
ถ้าคุณถ้ามันมีใครที่ไม่มีที่มีทุนเยอะไปซื้อของมาได้เยอะๆมันก็จะได้ได้ได้ต่อชิ้นราคาถูกใช่ไหม
เออ
มันก็จะมาขายตัดราคากับคนที่ทุนน้อยไง
เออ
คนที่ทุนน้อยอะไรก็ต้องซื้อนู่นนั่นนี่ก็ต้องซื้อ
อ๋อแสดงว่ารู้แหล่งเขาเขาต้องรู้แหล่งที่มันถูก
รู้แหล่ง ใช่ แล้ว organize เจ้าใหญ่อะเขามีบางบางเจ้าเขามีสื่อเอง มีสื่อเองเขาก็ประหยัดงบในเรื่องสร้างสื่อไปอ่ะเขาก็
อ่า อ๋อ
ต้นทุนตรงนี้ไป
เขาก็มีทุน
เขามีบางบางเจ้าก็มีเครื่องเสียงมีเวทีมีเครื่องไฟมี connection ดาราเองมีอะไรพวกเนี้ย
อ๋ออย่างน้อยเจ้าเจ้าใหญ่ๆมันต้องมีเองสักอย่างสองอย่าง
มันมันลดต้นทุนเขาได้หมดอ่ะ มันต้องมี
ในการลดต้นทุนแล้วก็เป็นข้อเสนอได้
ใช่ถ้าใหญ่ ถ้าใหญ่จริงๆ แทบจะครบวงจรเลยในตัวของเขา ถูกป่ะมันแล้วเจ้าเล็กอ่ะมันไอ้นู่นก็ต้องเช่าไอ้นี่ก็ต้องจ้างไอ้นู่นก็ต้องซื้อ
อืม
ต้นทุนมันก็สู้เขาไม่ได้อยู่แล้วลดสู้เขาไม่ได้อยู่แล้ว
อ๋อเขาไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลย
เพราะไม่มีอะไรเป็นของตัวเอง
ก็ต้องมากดราคาแล้วก็บวกเพิ่มอีก
ใช่ ใช่ แต่คุณภาพถามว่ามันจะเท่ากันไหมเชื่อว่ามันคุณภาพก็คงไม่ ไม่แตกต่างจากตอนที่เขารับราคาแพงหรอกเพียงแต่ว่าเขายอมตัดกำไรตัวเองให้มันน้อยลงมันมันปัญหาการตัดราคามันก็มีทุกทุกวงการแหละเนอะ
ถ้าพวกเป็นเจ้าใหญ่ๆนะครับถ้าเป็นสมัยก่อนใช่ไหมเขาก็จะแบบ
อืม ก็จะบวกทุกอย่างเข้าไป
มี อย่างอย่างน้อยเขาก็มีของไปแล้วอ่ะสมมติมีเวที
เออ อ่า
แต่ว่ามีเวทีถ้างานเขาเยอะเขาก็ต้องจ้างพนักงานมาไว้ประจำ
อ่า
อุปกรณ์ของเขานั่นแหละเอาไว้ดูแลแต่ว่าถ้างานมันน้อยลงอย่างช่วงเนี้ยเขาก็อาจจะต้องเอาคนออกไปก่อน
อ่า อ่าอ่า อ่าเขาเรียกเขามาทำ
แล้วค่อยมา จ้างไปจ็อบจ็อบ
ใช่
เออซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติเนาะ
เป็นวิธีระบบเออมันเรื่องปกติมันอย่าเรียกว่าการการตัดราคาเลยมันเป็นเรื่องของ
เขาก็ต้องปรับตัว
ปรับราคาดีกว่าเป็นการปรับราคาลงมาแล้วปรับวิธีการบริหารจัดการดีกว่า
อืม เรียกว่าการแข่งขันก็แข่งขันอย่างถูกต้องนะ
ก็แข่งขันเออทีนี้เจ้าเล็กมันจะอยู่ยังไงอะ เจ้าเล็กอยู่ยังไง
เจ้า เออนั่นดิ
เออถ้าเป็นผมผมก็จะปรับตัวเองลงมาให้มัน ให้มันจากเมื่อก่อนเราเป็น organize เราก็กลายเป็น sub
อ๋อก็คือไปรับงานกับเจ้าใหญ่อีกทีนึง
เออเราก็ดูว่าเราเราเราเก่งอะไรเราจะให้บริการอะไรได้เราทำตัวเองมาเป็น sub สมมุติเรามี เรามี connection เวทีที่ราคาถูกอ่าเราก็อาจจะ
เออ
อาจจะขายงานเรื่องเวที
อ๋อก็ไปดูว่าเจ้าใหญ่เขามีอะไรแล้วเราก็ไปเสนอ
เขามีอะไรเออ เขาเขาจ้างอยู่แล้วล่ะเขาคงทำไม่หมดอย่างที่บอกอ่ะเขาคงไม่รับภาระลูกน้องมามานั่งเฝ้าเวที
อืม
ไม่นะเออตลอดเวลาหรอกมั้งเขาก็ต้องจ้างเป็น
เออ หรือไม่
sub sub เอา
อ๋อหรือแม้กระทั่งการคิด create งานอย่างนี้ก็รับ sub ก็เป็น sub ได้
เออเป็น sub ได้เป็นครีเอทีฟเป็นนั่นนี่ไปเออเขาทำได้อยู่แล้วไง organize เริ่มต้นเลยเวลาทำงานเขาทำงานที่ผมเห็นเขาทำกันไม่เยอะหรอก
เออ
เขาก็จะมีพวกครีเอทีฟแล้วก็มีทีมงานอยู่
เออ
สามสี่ คน
ใช่ไหม
เขาทำงานกันแล้วก็ทุกอย่างก็คือ จ้างซัพพลายเออร์เข้ามาประกอบเป็น
ใช่ไหม
organize ตัวเอง
ใช่ไหมเจ้าเล็กก็คือจะเป็นครีเอทีฟ
ใช่
นี่คือประหยัดต้นทุนเรื่องการเรื่องการคิดงาน
ใช่ ใช่
แล้วก็เอออย่างอื่นก็จ้างหมด
ใช่
อ่าถ้าจะไปเป็น sub กับเขาก็เออไปอาจจะไปเสนอในเรื่องรูปแบบของงาน
ในรูปแบบใช่
เป็นครีเอทีฟได้
ประมาณเป็นแบบนั้นไป
เออถ้าได้เขาก็อาจจะให้เหมามาเออ
ใช่
แต่ก็อย่างว่าในสถานการณ์แบบนี้ก็งานพวกนี้มันก็อาจจะน้อยลง
โอ้น้อย
แต่ทีนี้ นึกไม่ออกไงว่าเออเวลาเขาจะปรับตัว <laughs> ก็จะปรับปรับยังไงวะ
<laughs> ไปทำอย่างอื่นไง
คือไม่ให้ ไม่ให้คนเจอกันเลยอย่างเงี้ย
ไปทำอย่างอื่นไง
อ๋อต้องปรับไปทำอย่างอื่นเลย
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันต้องดูต้องดูว่าจะปรับยังไง ไอ้เรื่องตัดราคาก็คงไม่ไม่ใช่ปัญหาหรอกมั้งมันก็คงเป็นมันเป็นคงเป็นสถานการณ์ปกติ นะก็คือใครทุนเยอะเขาก็
เออ
เขาก็ได้เปรียบ
ใช่เออนั่นดิ
เออเจ้าเขาใหญ่กว่าเขาก็ได้เปรียบเออ
ก็โอเคครับสรุปแล้วนะครับว่าไอ้เรื่องการตัดราคานั้น จริงๆก็เรียกผิดไปหน่อยนะมันคือการแข่งขันกันปกติเพียงแต่ว่าเจ้าใหญ่ๆนะ
การแข่งขันกันมากกว่า
อ่าถึงจะ แข่งราคาได้ชนะแต่เขาก็ไม่ได้ขาดทุนเพราะว่าเขามีทุน
อืม เขาก็ไม่ได้ขาดทุน
อย่างอื่นที่เขาไม่ต้องจ่ายอีกตั้งเยอะอ่าทำให้
ใช่ใช่
save เขา save cost ได้ส่วนเจ้าเล็กๆอาจจะ
ใช่
save cost ลำบาก
ใช่
อาจอาจจะแก้ปัญหาด้วยการเออไปเสนองานเป็นเป็น sub ของเจ้าใหญ่อีกทีหนึ่งก็อยู่ด้วยกันได้อย่างสบายใจ
เป็น sub ไปเออเออเป็น sub ไป ถูก ถูก
นะครับผมเอาเป็นว่าไม่ต้องคิด
ก็ก็ลดลดอีโก้ลงมา
เออ
ลดอีโก้ตัวเองลงมาจาก
อ่า
เราเคยเป็นเจ้าใหญ่เราก็ลดลงมาให้มันเหลือแค่เป็น
ใช่
sub ก็ได้
แต่มันก็จะดีไงว่าเราสามารถที่จะไปรับเจ้าใหญ่ได้หลายเจ้าไงเออ
ถูก